ครับตอนนี้ผมแม่ของออนทัวร์อยู่ที่ตลาดเมืองปากซันแขวงบริคำไซสป.ลาวบรรยากาศแรงๆอาหารธรรมชาติเมนูปลาแม่น้ำปากซันแม่น้ำโขงหลายแห้งพี่น้องครับ ศูนย์รวมเมนูปลาครับปลาดุกปลาน้ำโขงครับปลากด ปลาเพาะร้านนี้นะนี่หลายแห้งครับสดๆเลย
ปลาดุกหน้าบ่ ย่านมันบ่มีคน
แม่ค้าขายปลาในใหญ่พี่น้องตลาดเมืองปากซันครับ สวัสดีครับผมเมฆของออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดที่เมืองปากซันแขวงบริคำไซสป.ลาวตอนแรงๆครับหน่อไม้ซอดลายแห้งพี่น้องครับแนวกินแนวแซ่บอาหารธรรมชาติตามฤดูกาลในต้น หน้าหนาวพี่น้องครับ มีทั้งต้มแล้วก็สดครับ หน่อไม้ซอดพี่น้องครับแนวกินแนวแซ่บอาหารชาวเมืองปากซันครับแล้วก็แม่ค้าเพิ่นขายส้มปลาน้อยพี่น้อง มักถั่วผักกระเดาแล้วก็มีมะแขวนครับอาหารธรรมชาติของชาวแขวงบริคำไซครับ ร้านนี้ขายทั้งมักถั่วแล้วก็ยอดหมากเหลี่ยมไม้ครับพี่น้องครับ ที่เป็นมักถั่วปีครับพี่น้อง มักเหลี่ยมไม้แล้วก็มีพวกอาหารธรรมชาติครับ โอ้ตัวเห็นตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ขนาดไหน แล้วก็มีเมนูกล้วยหอมครับพี่น้องร้านนี้นะนี่ ปลาพี่น้องร้านนี้ครับเมนูปลาน้ำโขงครับ ปลาปากปลาตองกุ้งแล้วก็มีปลาครึ่งแล้วปลากดครับหลายแห้งครับ ปลากดนี่เป็นขายโลละ 70,000 กีบเงินไทยอยู่ที่ประมาณ150 บาทต่อโลหนึ่งพี่น้อง ปลาปากคำพี่น้องครับท้องเหลืองๆนะนี่
เอื้อยชื่อหยังชอบ
ตะกแตนแมงจีโลปลาแค่ปลาคบ
นางสะงัวก็มีเด้อ
ปลากด
นางสะงัว
ปลาสังโอ้โดยตัวใหญ่เนาะ
แม่น เอาแล้วเลยค่ะ
เมนูปลาน้ำโขงครับปลาปาก ที่ตลาดเมืองปากซันครับอาหารธรรมชาติหลายแห่งครับ ศูนย์รวมอาหารพื้นเมืองครับ
อาหารบ้าน
ทั้งพืชผักทั้งหมากไม้พี่น้อง อันนี้ข้าวห้างวะเนาะไอ้เนาะ
แม่น
เมนูข้าวห้าง แล้วก็มีหมากบัวพี่น้องแล้วก็มีนี่ครับ งาครับงาขาวงาดำ ขาดแต่เบียร์เหล้าเนาะผมมีขายเบียร์เหล้า <laughs> ร้านค้าอยู่ภายในบขส.คิวรถเมืองปากซันครับ หนังเค็มแซ่บแห่งเมืองปากซันครับ พี่น้อง อันนี้มันติดตีนงัวปะ
แม่นตีนงัวตีนควาย
เออตีนงัวตีนควายผลสกันเลยเนาะนี่
อันนี้นางเผาอ่ะ
โดยหนังผู้เฒ่าพี่น้อง แก้วตกปลาแดกครับ แม่ค้าขายผักสดครับสบายดี แม่ค้าปากซันครับขายผักสดครับอันนี้ผักขมเนาะ แล้วอันนี้ผักยังสานี่นะ ฮะมันก็คนละสีสะ โอ้หลายพันเนาะอันนี้มาแซ่บไหมค้าบัดนี้ แซ่บกันเนาะ แม่ค้าแซ่บกว่าวะหมดแล้วพี่น้องแม่ค้าแซ่บกว่าผักพี่น้องเอ้ย นี่ครับนี่คือบรรยากาศครับยามเย็นตลาดแลงที่เมืองปากซันแขวงบริคำไซสป.ลาวครับแม่ค้าขายผักสดครับ ครับพี่น้องบรรยากาศคักหลายครับ หน่อไม้ซอสครับ หน่อไม้ซอสพุ้นซอสพี่น้อง <laughs>
แกงแห้งแซ่บ
ครับ ร้านนี้ครับขายทั้งปลาแดกทั้งปลาน้ำโขงสดๆเลยตะกแตนกันมีครับพี่น้องจะเป็นปลาปลาคำและกับปลากดเป็นขายโลละ70,000 กีบเป็นไทยอยู่ที่ประมาณ150 บาทต่อโลนึงครับ
โลละแสน
เอามาครึ่งโลอะ
รุดบ่ได้ปะ
รุดบ่ได้ก็
ร้านขายปลาบักบานครับพี่น้องปลาน้ำโขงครับเฮ็ดเมนูปลาต้มเค็มแซ่บพี่น้องตัวใหญ่นะนี่ ต้มยำกระคักครับแต่ว่าการมันจะหลายแล้วนึงครับพี่น้องปลานี่นะ ช่วงนี้ปลาน้ำโขงที่เมืองปากซันตัวใหญ่หลายครับ เมนูปลาน้ำโขงครับพี่น้องปลาหน้าหนูครับแล้วก็มีปลาเครื่องใหญ่